สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันแห่งโชควันแห่งลาภนะคะ วันนี้พี่ฟ้ามีความรู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะ ที่เมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะคะ พี่ฟ้าได้ปลูกต้นว่านกุมารทองนะคะ หรือว่านแสงอาทิตย์นะปลูกด้วยหัวนะคะ แล้วก็มีต้นมีต้นที่เป็นใบอยู่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เขาก็มีแทงช่อดอกออกมารู้สึกภาคภูมิใจมากเลยนะคะ อยากอวดอยากโชว์ให้เพื่อนๆชมนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ การเจริญเติบโตของเขารวมจำนวนวันที่ปลูกนะคะเพื่อนๆทั้งหมดเก้าวันนะคะ คือได้ประมาณนี้เลยนะคะเก้าวัน ดีใจมากเลยที่เขาออกดอกมานะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายถ่ายช่วงที่เขาแบบแสงอาทิตย์จ้าเต็มที่เลยนะคะ เที่ยงวันพอดีเลยนะแดดอาจจะจ้าไปนิดนึงนะคะ แต่มีความรู้สึกดีใจนะคะ ที่เขาออกดอกนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะออกดอกเดือนพฤษภานะคะเขาออกดอกสุดท้ายให้เห็นก็ขอให้โชคดีมีโชคตลอดไปวันนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านจงมีโชคมีลาภนะคะ ดั่งต้นไม้สีสดใสนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่เก้านะคะที่ที่พี่ฟ้าปลูกต้นดอกไม้ต้นนี้นะคะที่นำเสนอวันนี้ก็เพราะมีความรู้สึก ภูมิใจนะคะที่ปลูกแล้วมีดอกไม้สีสวยออกมาดอกเขายังยังยังออกดอกไม่เต็มที่ค่ะเพื่อนๆยังจะต้องมีแตกดอกออกอีกสักหน่อยหนึ่งยังไม่บานเต็มที่นะคะพรุ่งนี้น่าจะบานเต็มที่นะคะ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ